ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็เกินความคาดหมายมาก เพราะว่า เรารู้สึกสัมผัสได้ตั้งแต่วันแรกเลยว่าผิวหน้าเรานิ่มขึ้น มีความกระชับ สวัสดีค่ะ ก็พิงค์นะคะ มีปัญหาผิวหนังเนี่ยมาโดยตลอด คือแต่ก่อนเนี่ยตอนที่เราอายุยังน้อยๆอยู่เนี่ย ปัญหาเหล่านี้ไม่เคยเกิดเลย พอเราเลข4ปุ๊บ ปรากฏว่า เริ่มมีปัญหานั่นนู่นนี่เกิดขึ้น ตั้งแต่ผิวหมองคล้ำ เกิดความเสื่อม หน้าเริ่มหย่อนคล้อยไม่กระชับนะคะ ได้ไปเจอคุณหมอท่านหนึ่ง ซึ่งแนะนำ เราเห็นคุณหมอบอก เฮ้ย ทำไมคุณหมอหน้าดีขึ้น คุณหมอก็เลยแนะนำว่าคุณหมอเนี่ยใช้ สกินแคร์ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ y8 เราก็เลย เฮ้ยเหรอ มันดียังไงอ่ะ ก็เลยตรงเนี้ยเราก็เลยอยากจะทดลองใช้ดูบ้างนะคะ ด้วยความที่เราเนี่ยใช้สินค้าเคาน์เตอร์แบรนด์มาตลอด ไม่เคยใช้สกินแคร์ออนไลน์เลย ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจค่ะ ก็ได้ไป search ค้นดู ปรากฏว่า ในผลิตภัณฑ์เนี่ยมีสารที่มีรางวัลการันตีในเรื่องของความปลอดภัยจากแพทย์ผิวหนัง แล้วก็เราก็เห็นว่ามันมีส่วนช่วยในเรื่องของเม็ดสีผิวด้วยนะคะ ก็เลยพอดีเรามีลูกสาวค่ะ เป็นวัยรุ่น แล้วก็มีปัญหาผิว ปัญหาเรื่องสิว จึงลองเอาไปให้ลูกใช้ดู ปรากฏว่า สิวของลูกเนี่ยแห้ง แล้วก็ รู้สึกว่าผิว ผลัดเซลล์ใหม่ทำให้ผิวหน้าลูกดีขึ้น ลูกยังบอกเลย เอ้ยมาม่าทำไมตัวนี้มันดีจังเลยอะไรเงี้ย เราเลยก็เริ่มมาลองใช้ดู ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็เกินความคาดหมายมาก เพราะว่า เรารู้สึกสัมผัสได้ตั้งแต่วันแรกเลยว่าผิวหน้าเรานิ่มขึ้น มีความกระชับ และที่สำคัญผิวแห้งเนี่ยมันรู้สึกว่าชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็หน้าเนี่ยโกลขึ้นแต่งหน้าติดมากขึ้น ทำให้ประทับใจมากๆเลยค่ะ